ที่ผ่านมาหลายคนคงรู้จักหมอสอง หมอศัลยกรรมที่มีใจรักในการเดินทางท่องเที่ยวทั่วโลกมากันบ้างแล้วนะครับ ทุกประสบการณ์ที่ประทับใจ การเดินทางที่ลุ้นระทึก ทุกภูมิประเทศที่เขาไปได้สัมผัสมา นับว่าไม่ธรรมดาเลยครับ และที่น่าสนใจไปกว่านั้น ทุกประเทศที่เขาไปได้มุมมองดีๆกลับมาทุกครั้ง หนึ่งในประเทศที่หมอสองอยากจะพาไปท่องโลกในครั้งนี้ เป็นประเทศที่หลายคนอาจไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อน นั่นก็คือประเทศโตโกครับ
จริงๆประเทศนี้เนี่ยเป็นประเทศที่อยู่ในแอฟริกาตะวันตกเป็นประเทศเล็กๆเองนะครับเขาอยู่ติดๆกันแถวๆกาน่าแถวๆอะไรเงี้ยมันจะเป็นประเทศที่เป็นเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวแบนๆแบบนี้ฮะ แล้วพื้นที่เขาก็ไม่เยอะ มันจะมีกลุ่มประเทศอย่างเงี้ยอยู่หลายประเทศด้วยกันนะครับแล้วก็ที่น่าสนใจในแถบนี้คือเขาก็จะมีวัฒนธรรมเฉพาะของเขา มีธรรมเนียมของเขาซึ่งมันไม่เหมือนใคร
ถึงแล้วนะครับ กรุงโลเม่นะครับ เมืองหลวงของประเทศโตโก ลองชมบรรยากาศด้านหน้าสนามบินนี่นะฮะ นี่นะครับ สนามบินก็ก็ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ นี่นะฮะสำหรับประเทศโตโกนะครับ ก็มีประชากรนะครับ ประมาณสักหกล้านคนนะครับ พื้นที่เขามีประมาณสัก ห้าหมื่น กว่าตารางกิโลเมตรนะครับ แล้วก็ประชาชนส่วนใหญ่เขาเนี่ยนับถือศาสนา จริงๆก็ปนๆกันเป็นคริสต์ซะยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ อิสลามซะยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเขานับถือพวกภูตผีปีศาจด้วยนะฮะ ก็คือนับถือแบบศาสนาเก่าเขานะฮะ
ปัจจุบันถึงแม้จะมีการพัฒนาบ้านเมืองให้มีความทันสมัยขึ้นแล้ว แต่สำหรับประเทศโตโก ลัทธิวูดูเป็นยิ่งกว่าความเชื่อ เพราะวูดูคือความศรัทธา วิถีชีวิตที่หล่อหลอมรวมผู้คน และยังคงฝังรากลึก มีอิทธิพลต่อความคิด ความเชื่อ การดำเนินชีวิตของพวกเขาเสมอ ที่กลางกรุงโลเม่ เมืองหลวงของประเทศโตโกแห่งนี้ ก็ยังมีตลาดขายสินค้าไม่เหมือนกับที่ไหนในโลก ตลาดนี้มีชื่อว่าตลาดเฟติสมาร์เก็ตหรือที่ชาวเมืองเรียกกันง่ายๆว่าตลาดวูดู ที่นี่จะขายเครื่องรางของขลัง และศาสตร์มนต์ดำที่เปิดเผยมานานกว่าร้อยปีแล้วครับ
สถานที่นี้เนี่ยโอ้โหพอเข้าไปครั้งแรกเนี่ยทันทีที่รถเลี้ยวเข้าไปเนี่ยครับมันแบบโอ้โหมันมันมันกว้างมากนะครับมันมันเป็นบริเวณที่กว้างมากแล้วก็ที่สำคัญคือของมันเยอะจริงๆนะครับเรามองไกลๆนี่เราจะเห็นว่ามันเป็นสิ่งแห้งๆสีน้ำตาลน้ำตาลมันคืออะไรแต่บางอย่างเราก็เห็นแล้วเอ้ยมันเป็นพวกซากสัตว์
ลองมาชมกันนะครับว่าเขามีขายอะไรบ้างนะครับ นี่นะฮะก็จะมีสิ่งของต่างๆขายมากมายนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับคนที่นับถือศาสนาวูดูเนี่ยยังมีเยอะในประเทศเบนิน แต่ว่าการที่มีตลาดอยู่ที่นี่เนี่ยเป็นเพราะว่าที่นี่เนี่ยมีสัตว์เยอะกว่า และคนที่ทำพิธีต่างๆเนี่ยก็มีเยอะกว่านะครับ
พอเข้าไปดูใกล้ๆนะครับเดินเข้าไปดูถึงจุดที่ที่เขานั่งขายเนี่ยโอ้โหจะเห็นว่ามันมันมีซากสัตว์เต็มไปหมดนะครับซากสัตว์นี่ก็มีทุกชนิดประเภทเลยสิ่งที่เรารู้จักทั้งหลายนะครับบางบางบางชนิดเนี่ยก็มาทั้งตัวนะครับบางอย่างก็มาเฉพาะหัวนะครับเช่นที่เราเห็นที่ผมเห็นเนี่ยก็จะมีแบบหัวลิงหัวหมูนะครับหรือว่าถ้าเป็นตัวเล็กๆอาจจะเป็นซากนก ซากสัตว์อื่นๆกะโหลกสัตว์ต่างๆนะครับแม้กระทั่งกิ้งก่าก็มีนะครับหรือ บางอย่างเป็นสัตว์ที่เราไม่ค่อยเคยเห็นเลยนะครับในธรรมชาตินี่แทบจะหาได้ยากมากก็ยังมีเช่นเสือดาวนะฮะเสือดาวเนี่ยโอ้โหเป็นสัตว์อนุรักษ์ของเขาแต่ว่ากลับกลายเป็นมีซากสัตว์ขายที่นี่แล้วก็ราคาไม่แพงราคาถามเขาคร่าวๆนี่ประมาณหมื่นกว่าบาท สองหมื่น เองซึ่งโอ้โหแบบ มันมันไม่ควรจะมีขายที่นี่นะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็คือเป็นวัฒนธรรมของเขาเป็นเขาใช้คำว่าอ่าเป็นธรรมเนียมเขาที่เขาต้องทำนะครับแล้วก็คนก็ยังแวะเวียนกันมาที่นี่เพื่อที่จะมาทำพิธีต่างๆมาซื้อของต่างๆเนี่ยเอากลับไปใช้ในทำพิธีกรรมต่างๆของเขานั่นเองครับ
นอกเหนือไปจากความน่าตื่นตาตื่นใจ อีกหนึ่งมุมมองของหมอสองกลับมีความรู้สึกหดหู่และสงสารสัตว์เหล่านี้ ที่ต้องเอาร่างมาสังเวยความเชื่อความศรัทธาของมนุษย์ ซึ่งซากสัตว์แต่ละชนิดจะมีสรรพคุณที่แตกต่างกันไป มีทั้งเอาไปทำเป็นยา อาทิเช่น หัวลิงเอาไปต้มน้ำดื่มเพื่อให้สมองดี และอีกหนึ่งความเชื่อก็เพื่อเอาไปบูชาเทพเจ้า ตลาดแห่งนี้ไม่ได้มีขายแค่ซากสัตว์เท่านั้น อะไรก็ตามที่เชื่อมโยงเข้ากับพิธีกรรมตามความเชื่อของลัทธิวูดู ที่นี่มีหมดเลยครับ
ประเทศเนี้ยโตโกนะครับอ่ะโตโกเบนินก็ตามนะครับเขาจะมีมีความเขาเรียกเก่งใช้ว่าคำว่าเก่งในแถบแอฟริกาด้วยกันในการทำเรื่องของคุณไสยพ่อมดหมอผีนะครับในในเนี้ยผมก็ไปถึงตรงนั้นแล้วนะครับแล้วก็อ่ะลองซะหน่อยนะครับเพราะเขาเนี่ยมีหมอหมอผีนะครับนั่งอยู่ตรงนั้นเลยนะครับเข้าไปบริเวณที่เขาขายนั่นแหละเขาจะมีห้องเล็กๆเป็นห้อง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 แล้วเราก็เข้าไป
และตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับพ่อมดนะฮะคนนี้นะครับเนี่ยนะเขากำลังทำพิธีอยู่นะครับ ซึ่งผมอยู่ที่ประเทศโตโกนะครับ เวลาเราเข้ามาถึงนะฮะพิธีการทำพิธีก็จะเป็นแบบนี้นะฮะเขาจะถามชื่อเราแล้วก็อธิษฐานแบบนี้นะฮะสมมติอย่างเช่นเครื่องรางตัวนี้นะครับ เครื่องรางตัวนี้นะฮะเวลาเราจะเดินทางเนี่ยนะฮะเขาก็จะให้เราเปิดอันนี้ออกนะครับ แล้วก็อธิษฐานว่าวันนี้เราจะเดินทางไปไหนยังไงนะครับ อธิษฐานเสร็จปุ๊บนะฮะเราก็เสียบกลับคืนแล้วก็พกติดตัวไว้นะฮะอย่างตัวนี้นะฮะเป็นอ่าอีกชนิดหนึ่งนะฮะเขาจะเอามาทาที่ศีรษะอธิษฐานต่างๆ แล้วก็เอาวางไว้ใต้หมอนนะฮะก็จะทำให้เราสามารถไม่ปวดหัวนะฮะหรือแม้กระทั่งตัวนี้นะครับ อันนี้จะเป็นอะไรที่พกติดตัวไว้นะครับ ก็คือว่าเราจะพกติดตัวอธิษฐานแล้วเราก็จะโชคดีมีโชคในการทำสิ่งต่างๆนะฮะบางคนเขาก็จะผูกติดเอวไว้เป็นต้นนะครับ ซึ่งพอเรามาที่นี่เนี่ยเราก็จะมาบอกเขาได้ว่าเราต้องการอะไร และเราก็จะบูชาสิ่งนั้นไปประมาณนั้นนะครับ ลองดูนะฮะเขามีหลายอย่างมากเลยนะครับในนี้นะฮะผมก็ขอข้อสองอย่างนะครับ อย่างแรกก็คือนี่เลยครับเรื่องการเดินทางนะครับ ซึ่งอธิษฐานเปิดนะฮะแล้วก็ปิดตัวนี้นะฮะอันนี้คือเรื่องการเดินทางอย่างที่สองก็คือเรื่องของความรักก็คือเจ้าตัวนี้เองครับถ้าเรามองใกล้ๆนะครับ เราก็จะเห็นนะฮะว่ามีสองสิ่งมัดเข้าหากันนะครับ วิธีอธิษฐานก็คือว่าเขาจะเอาใส่ในมือแล้วก็เอาน้ำหอมใส่พระภูมิใส่แล้วก็ เอามือขยำกันแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้อธิษฐานให้บอกชื่อคนที่เราชอบคนที่เรารักเนี่ยสามครั้ง แล้วตามด้วยชื่อเราสามครั้ง แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะเราก็เอามือนี้ไปสัมผัสกับคนที่เรารักคนที่เราชอบหรือแฟนเราหรือภรรยาเราก็ทำให้ความรักนั้นไม่จืดจางเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขอสิ่งนี้นะครับโอเคสวัสดีครับกำลังทำพิธีให้ผมครับโอเค
Three times your name.
อ่าที่ทำยังไงสองโอเค
Be blessed. It's also possible to buy in gift for somebody.
อืมอืมอืม
Touch your body three times.
โอเค one two three
Okay.
อันนี้ก็เป็นอัน
Zero matweni.
เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับ
สำหรับเรื่องของความเชื่อต่างๆเนี่ยผมก็ต้องบอกว่าเราไม่ได้ไม่ได้มีความเชื่อแบบของเขานะครับเราก็เชื่อในหลักของศาสนาพุทธปกตินะครับการทำความดีนะครับหรือเรื่องของการปฏิบัติสมาธิให้เรามีจิตใจที่ปลอดโปร่งสบายอะไรอย่างนี้มากกว่า ตรงนั้นเนี่ยถือว่าเป็นประสบการณ์ที่เราอยากจะไปเรียนรู้เราก็ไม่ได้ดูถูกเรื่องของศาสนาเขาไม่ได้ดูถูกเรื่องความเชื่อเขาแต่มันเป็นใช้คำว่าเป็นประสบการณ์หนึ่งที่เราได้ไปเรียนรู้วิถีชีวิตของเขาดีกว่าว่าเขาทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับซึ่งแต่ละประเทศเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าภูมิหลังแตกต่างกันไปของเขาก็จะเป็นแบบนั้นนะครับมันไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิดนะครับก็เป็นเรื่องของอ่าสิ่งที่เราได้เรียนรู้เนี่ยก็เป็นเรื่องของประสบการณ์ที่เราได้เห็นได้เจอนะครับได้สัมผัสจริงๆได้ไปร่วมพิธีแบบนั้นมันก็รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่นอกจากเราไปเที่ยวได้เห็นได้อะไรแล้วนะได้เข้าไปร่วมสัมผัสด้วยเนี่ยมันก็จะยิ่งเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับเรา
เห็ดมรณะ กินผิดตาย เรื่องจริงผ่านจอ